One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะ FC เก่าใหม่ทุกท่านนะคะ พาเที่ยวอีกแล้วค่ะวันนี้ค่ะรอบๆเมืองบาร์เซโลนาอีกแล้วนะคะ สวยงามค่ะด้านหลังโตโต้นะคะเดี๋ยวชมไปด้วยกันค่ะอาคารบ้านเรือนประชาชนย่าน shopping center สถานที่สวยๆรอบเมืองเลยนะคะ สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะเดินทางสะดวกเหมือนกันค่ะใน Barcelona ถ้าใครอยากเดินทางด้วยรถไฟฟ้าใต้ดินก็มีหลากหลายจุดหลากหลายสถานีนะคะ ย่าน shopping center ถนนคนเดินล่ะค่ะด้านหน้าไปนู้นค่ะ ย่าน shopping center ใหญ่นะคะห้าง H&M ก็ใหญ่โตมโหฬารมากค่ะ สำหรับการข้ามถนนทางม้าลายของคนประเทศสเปน ไม่ต้องกดปุ่มอะไรนะคะแค่เรายืนรอตามสี่แยกไฟแดงแล้วก็มันก็จะมีจังหวะที่จะให้คนเดินข้ามได้ตลอดค่ะจะมีสัญญาณ สีเขียวสำหรับคนเดินข้ามถนนนะคะไม่ต้องรอไฟนะคะ มาถึงตรงนี้ก็เป็นร้านขวัญใจชาวบาซ่าหรือว่า FC Barcelona นะคะ เข้าไปหาซื้อได้เลย Adidas หรือว่า Nike ต่างๆของ แฟนคลับบาร์เซโลนาค่ะในห้างนี้เลยค่ะ ตอนนี้มาถึงหน้าห้างทอมมี่พอดีนะคะโตโต้ใส่หน้ากากแล้วจะเข้าไปดู เสื้อผ้านิดหนึ่งที่ทอมมี่นี้ค่ะนะคะ ตอนนี้รีแลกซ์หน่อยนึงนะคะเพราะใหญ่เหนื่อยแล้วก็นั่งพักแล้วจ้า หาช้อปปิ้งหาดูบ้านเรือนประชาชนกันหน่อยนึงนะคะห้างร้านต่างๆค่ะ สำหรับด้านหน้าก็เป็นห้างไนกี้ใหญ่ดูสิคะทางเข้าเขาทำสวยหรูมากเลยนะคะ ทาง Spain มีแต่ห้างร้านใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ อาคารต่างๆ อ๋อ จ้าสำหรับย่านนี้ก็กุชชี่อยู่ด้านหน้านะคะ ร้านกุชชี่ค่ะ ทางนี้กุชชี่นะคะทางนู้นดีออค่ะดีออเลยไปนู่นคือชาแนลนะคะ ย่านช้อปปิ้งใหญ่ของ Barcelona คือโซนนี้ค่ะ สำหรับด้านหน้านู้นก็ห้างหลุยส์วิสตรองนะคะทุกคนก็หลุยส์วิสตรองอยู่ด้านหน้านู้นก็ แท็กซี่ของทางประเทศ Spain ก็สีเหลืองน้ำตาลหรือว่าน้ำเงินนี่แหละค่ะ สี่แยกใหญ่ดูสิคะสี่แยกไฟแดงก็สัญลักษณ์ไฟแดงก็เป็นสีเหลืองนะคะ เห็นอะไรก็ถ่ายกันดูทุกตอกซอกซอยของ Barcelona เลยก็ว่าได้นะคะดูให้คุ้มค่าไปกับโตโต้เลยสมกับเรามาเที่ยวแล้วนะคะทุกคนค่ะ สำหรับด้านหน้านู้นก็คือห้างเวอร์ซาเช่นะคะทุกคนค่ะ ที่เป็นลายๆนะคือห้างเวอร์ซาเช่ค่ะ ส่วนทางนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกนะคะนู้นค่ะอาคารนู้นนะคะ อพาร์ตเมนต์นู้นเป็นสถาปัตยกรรม แปลกๆค่ะ นักท่องเที่ยวกำลังมากันเลยทีเดียวนะคะเป็นกลุ่มพวกนักเรียนนักศึกษาเราคิดว่านะคะ ข้ามถนนก็เป็นแถบเป็นแถวมาเลยค่ะ นี่ค่ะ ถ้าใครจะเช่าจักรยานก็นี่เลยนะฮะทุกคนค่ะ ทำการเช่าได้เลยสแกนบาร์โค้ดได้เลยนะคะ การใช้จักรยาน การใช้มอเตอร์ไซค์ก็ยังเยอะอยู่ค่ะของ Barcelona นะคะ เขตย่าน shopping center แบรนด์เนมดังๆต่างๆย่านนี้ถนนสำหรับคนเดินฟุตบาทใหญ่โตมโหฬารมากนะคะทุกคนค่ะ ห้างร้านดังๆก็อยู่ย่านนี้ทั้งนั้นเลยค่ะตามที่เห็นมานั้นนะคะ ตอนนี้แดดกำลังออกแล้วค่ะทุกคนค่ะแดดกำลังออกแล้วค่ะ สำหรับอากาศก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ ตอนนี้ 12 องศาก็ไม่หนาวเท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็น 12 องศาฝั่งเนเธอร์แลนด์ทั้งลมทั้งเย็นหนาวกว่านี้ค่ะอันนี้รู้สึกเดินไปเดินมาก็รู้สึกอุ่นๆอยู่ค่ะ แต่เสื้อแขนยาวก็ยังขาดไม่ได้นะคะทุกคนค่ะ หรือว่าใครจะซื้อตั๋วทัวร์กับรถบัสเปิดประทุนก็ได้นะคะ1วันนะคะจอดตามสถานที่สำคัญของเมืองบาร์เซโลนานะคะเราสามารถลงได้และก็ขึ้นรถแบบเดียวกันได้หลากหลายจุดค่ะ เดินมาถึงตรงนี้ใจกลางเมืองบาร์เซโลนาสวนสวย น้ำพุงามนะคะ อลังการงานสร้างเหมือนกันค่ะตรงนี้นะคะทุกคนค่ะ ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะรูปปั้นเทพเจ้า เยอะมากค่ะ
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I complicitly betrayed? There's no air left to breathe. I'm drowning. Vultures are circling me. Around it. I need to fight, I know it's just so hard to let it go. Shine a light I can see. Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I complicitly betrayed? Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Oh, admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I complicitly betrayed? My heart, my love, my life, the price. It's hard to fight, to fight. Goodbye.
เป็นยังไงบ้างคะหลากหลายสถานที่ให้ได้ชมกันค่ะ ถนนหนทางบ้านเรือนประชาชนห้างร้านต่างๆย่าน shopping center นะคะ หวังว่าทุกคนคงชอบกันค่ะเมือง Barcelona เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะ